บริษัท ฟู้ดโปรเจ็ค สยาม จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายวัตถุดิบอาหารคุณภาพพรีเมียมนานาชาติ จัดกิจกรรม Japanese Wagyu in Western Style วากิวญี่ปุ่นสัมผัสใหม่สไตล์ตะวันตก ภายในงานผู้เข้าร่วมได้สัมผัสประสบการณ์ชิมเนื้อวากิวเกรดพรีเมียม ทั้งเนื้อซากะกิวจากเมืองซากะ และฮากาตะวากิวจากเมืองฟุกุโอกะ ที่ส่งตรงจากญี่ปุ่น โดยเชฟกฤษดาธรสูงเนิน ผู้เชี่ยวชาญด้านการปรุงอาหารตะวันตก และเป็นเจ้าของกฤษดาสเต็กเฮาส์ ย่านประชาอุทิศกรุงเทพมหานคร
ในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็มีความยินดีนะคะที่ได้ร่วมโครงการดีๆกับทางเจโทกรุงเทพนะคะซึ่งเป้าหมายหลักๆในการจัดงานครั้งนี้นะคะก็คือว่าทาง Food Project สยามนะคะเรานำเข้าและจัดจำหน่ายวัตถุดิบอาหารพรีเมียมจากนานาประเทศอยู่แล้วนะคะทีนี้เนี่ย เรื่องของวัตถุดิบอาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเป็นที่นิยมในประเทศไทยมาช้านานรวมถึงในเรื่องของเทรนด์และแนวโน้มต่างๆเนี่ยก็ยังดีอย่างต่อเนื่องนะคะจึงไม่แปลกใจเลยนะคะที่ทาง Food Project สยามเนี่ยมีลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจนะคะแล้วก็มีลูกค้าหลากหลายช่องทางมากๆเลยนะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะคะเราก็เลยคัดเลือกค่ะว่าจะนำวัตถุดิบอาหารอะไรที่จะ นำมาสร้างสรรค์ในงานครั้งนี้นะคะเราก็เลยเลือกเนื้อวากิวจากญี่ปุ่นนะคะเพราะเนื่องจากว่าตลาดในประเทศไทยเองนะคะเนื้อวากิวหรือเนื้อพรีเมียมนะคะเป็นที่นิยมนะคะเนื้อพรีเมียมเนี่ยทั่วโลกจะให้การยอมรับกับเนื้อวากิวจากญี่ปุ่นนะคะเราก็เลยเลือกที่จะคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราคิดเป็นสไตล์ Japanese Wagyu in Western Style นะคะก็คือเอาเนื้อวากิวเนี่ยไปทำเมนูของภาคตะวันตกบ้างนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะเราก็เลยเลือกเฟ้นหานะคะว่าสถานที่เอ่ยเชฟที่มีความชำนาญในด้านนี้เอ่ยนะคะก็เลยมาพบกับเชฟกฤษดานะคะ ที่กฤษดาสเต็กเฮาส์แห่งนี้นะคะแล้วก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะก็คือว่าเชฟเองเนี่ยมีความตั้งใจในการที่จะ รังสรรค์สุดยอดเมนูนะคะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับ ธุรกิจร้านอาหารด้วยนะคะว่าเนื้อวากิวเองเนี่ยถ้าเราดูจากต้นทุนแล้วเนี่ยนะคะถึงมันจะแพงแต่เราสามารถที่จะใช้ได้แบบเต็มที่เลยจริงๆนะคะเนื้อวากิวเนี่ยนะคะมีเยอะมากที่นำเข้ามาหรือเนื้อวากิวที่ลูกค้าเนี่ยจะ concern ว่าเอ๊ะมันแท้หรือเปล่ามันจริงหรือเปล่าแล้วราคามันสูงแต่ถ้าวางใจได้เลยค่ะว่าถ้าซื้อจาก Food Project สยามเนี่ยมาจากแหล่งที่เราคัดเลือกอย่างพิถีพิถันนะคะจากญี่ปุ่นนะคะพร้อม certificate ต่างๆนะคะเรียกว่าคำนึงถึงในเรื่องของคุณภาพตั้งแต่ ต้นทางนะคะมาจนถึง มือของผู้ประกอบการเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยนะคะ แหล่งที่เราเลี้ยงวัวต่างๆเนี่ยนะคะจากญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ก็เลือกแหล่งที่ เลี้ยงได้อย่างตรงตามที่เป็นสเปคที่มีมาช้านานนะคะ อย่างเช่นทุ่งนะคะบางที่เนี่ยก็จะเลี้ยงด้วยเบียร์นะคะ เปิดเพลงให้ฟังด้วยแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไปเยี่ยมฟาร์มที่เขาเลี้ยงวัวเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงตอบคำถามว่าทำไมถึงต้องเลือกซื้อเนื้อวากิวญี่ปุ่นแท้ๆจากฟู้ดโปรเจกต์สยามค่ะ เราเนี่ยให้บริการ 365 วัน แล้วนอกจากนี้นะคะ เรายังเป็นบริษัทที่มีสาขาเนี่ยนะคะ ทุกๆมุมของประเทศไทยเลยนะคะ ธุรกิจร้านอาหารที่ต้องการจะซื้อเนี่ยนะคะ สามารถที่จะติดต่อมาได้ที่บริษัทนะคะ ทาง www นะคะ foodproject.co.th นะคะ หรือว่าทักมาที่LINE Official นะคะ ซึ่งเรามี LINE Official คือ @foodprojectsiam นะคะ ซึ่งเราจะมีทีมงานที่ตอบคำถามอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าเราให้บริการ 365 วันนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถที่จะ โทรเข้ามาที่บริษัทก็ได้ด้วยนะคะ คือถ้านึกถึงเนื้อวากิวที่มาจากญี่ปุ่นแท้นะคะ อยากให้นึกถึงฟู้ดโปรเจกต์สยามเป็นที่แรก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าเราการันตีว่าเราเนี่ยนำเข้าเนื้อวากิวจากญี่ปุ่นแท้นะคะ แล้วเราก็เก็บหรือว่าคงคุณภาพหรือแม้แต่ ความสดความสะอาดอะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยนะคะ ไว้วางใจได้เลยค่ะ
ตอนแรกก็ขอขอบคุณฟู้ดโปรเจกต์นะครับที่ให้เกียรติผม แต่จริงๆแล้ว เนื้อวากิวกับผมเนี่ยเจอกันมาตั้งแต่ผมเปิดร้านปีแรกๆแล้ว ตอนนั้น 13 ปีที่แล้วก็เริ่มรู้จักเนื้อวากิวก็เพราะว่า ฟู้ดโปรเจกต์นี่แหละครับ นำฮากาตะวากิวมาให้ผม แล้วก็บอกว่า เชฟลองมาทำเป็นสเต็กดู ผมก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูแต่จริงๆแล้วอยากสร้าง มูลค่าของสเต็กหนึ่งจานเราอะเพราะว่าเราคิดว่าการค้าขาย เหมือนการปลูกต้นไม้ ถ้าเราปลูกผักชีปลูกถั่วงอกเราได้กินทุกวันแต่มันได้น้อย เราเลยคิดว่าฮากาตะมันเป็นขนุน ถ้ามันออกมาเราจะขายได้เงินเยอะ ก็เหมือนกันครับเราผัดสปาเกตตี้3จาน10จานแต่ถ้าขายวากิวจานเดียวเราก็ไม่เหนื่อย ก็เลยทำให้เรา นำวัตถุดิบตัวนี้มาใช้จากนั้นก็พัฒนาเรื่อยๆ ในสิ่งที่เราชอบแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาตัวตนเราเข้าไปใส่ก่อน เพราะไม่งั้นเราจะไม่มีความแตกต่างจากร้านอื่นแต่สิ่งที่สำคัญน่ะลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าแค่คนเดียวที่มาหาเรา ลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าที่มีบ้านอยู่แถวนี้ทั้งนั้น ลูกค้าสำนักงานน่ะน้อยมากเพราะฉะนั้นเขาจะมาหาเราบ่อยเราก็ต้องหาความที่ เรียกว่ามาตรฐานที่แน่นอนที่สุด เพื่อเราจะไม่ต้องมาตอบว่าวันนี้ไม่เหมือนเดิมนะเชฟวันนี้ไม่เหมือนเดิมนะวันนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็เลยเลือกแต่พอเราเลือกเสร็จ บริษัทฟู้ดโปรเจกต์เสถียรที่สุดที่ฮากาตะ ผมไม่ชอบมัตสึทากะผมไม่ชอบยี่ห้ออื่นที่แพงๆ ผมไม่รู้ว่าเขาจะแพงในเวลานี้ถูกในเวลาไหน แต่ฮากาตะเนี่ย ผมรู้สึกว่าถึงเขาจะแพงในช่วงหนึ่งเราก็ยังพอซื้อได้ แล้วที่สำคัญร้านผมอะ ไม่มี service charge ไม่มี VAT เวลาลูกค้าทานเนี่ยผมก็อยากให้เขาได้คุณภาพที่ดีที่สุด เหมาะสมกับราคาแล้วก็ปริมาณที่พอสมควร ไม่ใช่ว่าขายเอาสวยๆอย่างเดียวแล้วมันแพงเขาไม่อิ่ม เพราะเราอยากขายนานๆอยากอยู่หลายๆปีเราต้อง ทั้งอิ่มทั้งคุ้มครับ ร้านกฤษดาสเต็กเฮาส์นะครับอยู่ที่ประชาอุทิศทุ่งคุเปิดเวลา 11 นาฬิกาถึง 3 ทุ่มนะครับ อยากให้ทุกท่านที่มาติดต่อธุรกิจหรือมาเที่ยวบริเวณแถวนี้มาเยี่ยมญาติซึ่งสถานที่แถวนี้ มันไม่ใช่ย่านที่ทุกคนพลุกพล่าน แต่ถ้าเกิดใครมาแถวนี้ก็อย่าลืมนะครับร้านนี้เปิดรอรับคุณเสมอครับร้านเราปิดทุกวันจันทร์นะครับ